สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Survival อาร์ พี จี ทรี นะครับหรือว่า Lost in Time นะครับหลงทางในกาลเวลานะสำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นผจญภัยผสม Survival นะครับเพราะว่าตัวละครหลักของเรานะครับโดนส่งย้อนกลับไปในอดีตนั่นเองนะครับตัวกราฟิกในเกมนี้จะเป็นแบบคลาสสิกนะครับจะเป็นแบบยุคเก่าๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลอง reset ในส่วนของตัวเกมก่อนนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นบรรยากาศเนาะข้อดีของเกมนี้คืออะไรหนึ่งนะครับตัวเกมสามารถเล่นออฟไลน์ได้นะครับสองนะครับตัวเกมเป็นภาษาไทยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกมคนไทยด้วยหรือเปล่าตรงนี้ไม่มีข้อมูลนะครับโอเคครับ กดเริ่มเกมแล้วนะครับทีนี้เขาก็จะให้เราสุ่มเนาะอ๋อตัวละครตัวละครนะครับมีเพศชายเพศหญิงนะครับคือกราฟิกเป็นแบบพวกพิกเซลอะไรแบบนี้นะครับใครไม่ติดเรื่องปัญหากราฟิกนะผมว่าเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบน่าสนใจนะครับใครที่ชอบในส่วนของ Survival หรือผจญภัยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับเราเข้ามาแล้วก็จะมีในการเลือกปุ่มทิศทางนะครับผมแนะนำแบบนี้ดีกว่า D-pad แบบนี้ดีกว่านะครับนี่คือระบบเกมเป็นภาษาไทยนะครับนี่เขาแปลได้ค่อนข้างดีนะครับต้องบอกเลยว่าแปลได้ค่อนข้างดีนะครับ คือกราฟิกข้างนอกเหมือนพวกเกมโปเกมอนหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมเกมทำฟงทำฟาร์มนะครับ นี่ครับเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้านนะครับทำไมทุกคนหายไปหมดนะครับทำไมบ้านถึงหายไปนะครับทุกคนอยู่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับนะอันนี้เหตุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไงแล้วเราก็โดนวาร์ป เนี่ยครับเอางงเลยตัวเองที่ที่ไหนนะครับ <laughs> แล้ววาร์ปอีกแล้ว ดูดิ นี่ครับอะไรเกิดขึ้นกับฉันอ่า เฮ้ยโดนวาร์ปอีกแล้ว <laughs> เนี่ย เรามาคือคือมันวาร์ปหลายจุดมากนะครับฉันอยู่ที่ไหนนะครับอันนี้ก็ยังไม่รู้นะตัวเอกของเรา <laughs> คือเราก็ยังไม่รู้เราอยู่ที่ไหนนะครับเราก็จะเริ่มนะครับการนำเสนอนะครับ น่าจะเป็นคนไทยหรือเปล่านะครับหลงทางในกาลเวลานะครับ อืม อันนี้เกมนี้ผมเจอโดยบังเอิญนะใน Play Store นั่นแหละนะครับนะก็หาเกมมาแนะนำนะครับนี่ครับเขาก็บอกนะมีคนกำลังดัดแปลงไทม์ไลน์นะครับ โอเคครับผมกดเร็วๆแล้วกันเนาะจริงๆถ้าสมมติว่าใครจะเล่นเกมนี้ผมแนะนำให้อ่านเนื้อเรื่องนะครับอันเนี้ย เราแม่งเหมือนโดนวาร์ปมาเอ่อในอีกมิติมันนึงนะครับนะเนี่ยครับดูเหมือนคุณจะหลงอยู่ในเอ่อจูราสสิกนะครับสำหรับตอนนี้คุณต้องเอาชีวิตรอด <laughs> ก่อนอื่นเอากิ่งไม้ไปพร้อมกับไข่ไปด้วยนะครับนี่มีไข่นะครับ แล้วไข่ใครอ่ะไข่ไดโนเสาร์วะเหรอ เอาไปเลย โอเค อ่าคุณสามารถ craft อาวุธอันแรกของคุณได้ด้วยกิ่งไม้ ใช้เมนู craft ตรงด้านบนนะครับของหน้าจอเนาะอันนี้ครับเมนู craft อยู่ตรงนี้นะครับแท่งไม้ craft เลยนะครับ เฮ้ยดีนะคือภาษาไทยเขาอธิบายค่อนข้างแบบชัดเจนนะครับนะ อืม นี่ครับแท่งไม้เราได้แท่งมาละ เดี๋ยวสวมใส่กัน ไม่ใช่ผม ผมคราฟไปแล้วผมไอ้นี่นะ โอเค อ่าแผนที่มันดูอะไรได้ไหมนี่ครับสามารถดูได้เนาะตรง minimap ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดินมาด้านซ้ายมือตรงนี้ก่อน มีอะไรหรือเปล่า อ่า คุณยังออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับ คุณต้องสร้างแคมป์ก่อนนั่นเอง โอ้โห เฮ้ยทำได้ค่อนข้างดีนะผมไม่ค่อยติดปัญหาเรื่องตัวเกมกราฟิกที่เป็นอ่าในส่วนของพิกเซลแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เก็บกิ่งไม้ก่อน ไข่ครับ แล้วมาขโมยไข่ไดโนเสาร์โอ้ นี่ครับนี่เราสะกิดไม้สะกิดหน่อย ตอนแรกคิดว่าระบบการต่อสู้จะเป็น turn based เอ้ย turn-based ไม่ใช่ turn based turn-based <laughs> นะตอนแรกผมคิดว่าการต่อสู้จะเป็น turn-based นะครับนะ turn based turn-based อะไรเมื่อกี้มาจากไหนวะ เนี่ยเออค่อนข้างดีนะครับอย่าเดินเก็บ item ต่างๆได้แบบชิลๆเลยเนาะ อืม นี่ พลังชีวิตคุณต่ำคุณต้องใช้อาหารเพื่อฮิลตัวเองไม่งั้นคุณจะตายนะครับ แล้วจะเอาอาหารจากไหนล่ะ กิ่งไม้ก้อนกรวด อยากจะฮิลอยู่นะโอ้โหเลือดลดนี่ครับเลือดอยู่ด้านซ้ายบนเนาะ ไดโนเสาร์น้อยนะครับ baby baby ไดโนเสาร์ baby ไดโนเสาร์นะครับขโมยไข่มันหน่อย ผมว่าเราน่าจะกินไข่ได้เลย <laughs> นั่นไงว่าละทำไมถึงว่าให้เราเก็บมาค่อนข้างเยอะนะครับ อืม นี่เราเปิดจุดแล้วนะครับค่อนข้างแบบเยอะเลยนะครับเดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนต่อ อันนี้เก็บได้ไหม ไม่ได้ โอเคขึ้นเข้าไปครับ เมื่อเกินไปคุณจะเข้าตรงใช้คอปเอ่อคอปเพลิงนะ โอเคครับทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่ฐานแม่เราก่อน ฐานแม่ฐานแม่อยู่ด้านซ้ายมือนะเดี๋ยวเราจะตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่แถวๆนี้นะครับนะตามที่เขาบอกนะ <laughs> เฮ้ยไข่มันเกิดอีกแล้วเหรอ มันจะเป็นไข่มันจะดีเกินไปแล้วหรือเปล่า เอ่อโอ้โหเรายังไม่สามารถสร้างอะไรได้ใช่ไหมไข่ไดโนเสาร์อาหาร ได้แต่แท่งไม้นะครับ อืม จริงๆมีเมนูขายของด้วยนะครับจริงๆสามารถซื้อเกราะซื้ออะไรแบบนี้ได้เลยเหรอ <laughs> เฮ้ยพี่ขายเป็นเงินหมดเลยเหรอแต่จริงๆเราสามารถดูโฆษณารับฟรีได้ด้วยนะครับรับในส่วนของเพชรเนาะเอาไปซื้อของซื้อของหรืออะไรแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเดินต่อนะ ข้างบนเขาก็ไม่ให้เราไป ก้อนกรวด นะเก็บเวลตีไดโนเสาร์อัพเวลก่อนใช่ไหมเนี่ย ได้ไข่ครับ โชะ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 ไม่กลัวครับผมปั๊มเลือดสู้ครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยมันมันก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะ มันก็ถือว่าใช้ได้นะ ทีนี้เราสามารถเอ่อ craft item อื่นได้แล้วนะครับเราต้องหา item ตัวนี้นะครับมาทำในส่วนของคอฟไฟเนาะ ขาดอีกอันหนึ่งเนาะมันอยู่ตามผนังตัวนี้นะครับนี่นี่ไอ item ตัวนี้นะครับ นี่ โอเค จริงๆถ้ามันมีเยอะมากๆเราสามารถเอ่อ craft ตรง craft เตียงได้ด้วยนะครับ craft ไฟ อ่ะเดี๋ยวเราเก็บอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะ craft เตียงได้หรือยัง เตียงโอเคขาดอีกสองอันเนาะคือตรงเนี้ยเดี๋ยวเราเดินไปเดินมาครับมันจะเกิดเรื่อยๆนะครับ เราเดินกลับไปก่อนอะแล้วเดี๋ยว เราค่อยแบบ กลับมาดูใหม่อะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเกิดทั้งไดโนเสาร์ทั้งไอตัวของที่มัน drop ตามผนังแบบนี้นะครับอืมมันเกิดค่อนข้างเร็วนะ แบบเร็วมากๆเลย นี่เอาชีวิตรอดในยุคไดโนเสาร์นะ <laughs> ภาพแบบพิกเซลมากๆเลย โอเค เนี่ยมันจะมีแบบ อ่า นี่ครับเก็บบวกบวก ชึบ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  ชึบชึบชึบ อ่าเก็บครับเก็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 บทีนี้เราสามารถทำในส่วนของแคมป์ไฟได้แล้วนะครับตัวไอตัวเนี้ยใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะเนาะเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ฐานเรานะครับทำพวกแคมป์ไฟทำพวกเตียงต่างๆนะครับแล้วก็ ในส่วนของคอปไฟผมทำไว้แล้วนะครับ craft ตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเราเก็บในส่วนของไอตัว item ที่ผมบอกอะครับนี่นี่ตัวเนี้ย อ่า กลับไปที่ฐานเราก่อน เนี่ย item ตัวนี้นะครับ ฟึบ ไข่แบบเกิดดีๆนะครับแทบจะไม่ต้องไปไหนเลยนะอยู่ตรงนี้โคตรสบายเลย <laughs> ครับเตียงนะครับ อ่าโอเคครับ เขาให้เราวางเตียงนะครับเนี่ยมันมีพื้นที่วางให้เรานะครับ เอ่อไอตัวแคมป์ไฟอะครับก็มีจุดให้เราวางเลยนะคือเขา mark จุดไว้แล้วนะคุณสามารถวางได้แค่ตรงนี้ได้อย่างเดียวนะครับอ่า จริงๆถ้าสมมติว่าอ่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรต่อนะครับกดตรงเครื่องหมายอะไรเอ่ยครับใช้เพจตรงนี้เป็นคำใบ้แต่ว่าค่อนข้างเปลืองนะเออคือเขาจะบอกนะว่าทำไมเรายังไปต่อข้างหน้าไม่ได้หรือว่าเรายังไม่ได้คราฟอะไรนะครับตรงจุดๆนี้ระบบเขาทำไว้ช่วยเหลือได้ค่อนข้างดีนะครับ มันจะมาสู้อะไรผมมาสู้อะไรผม โอเคนะครับ อ่ะ ไอตัวเมื่อกี้เรา craft แล้วนี่ หรือว่าเรายังไม่ได้ craft คอปไฟวะ อ่า ตัวนี้นะครับ ไหนแล้วล่ะ ไม่ใช่อันนี้ดิ แคมป์ไฟเรา craft แล้ว ไฟเนี่ย อ่า เรายังไม่ได้ craft ไฟนะครับ ถ้าเรา craft ไฟอ่ะ เราถึงจะไปข้างหน้าต่อได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ gameplay แบบคร่าวๆนะครับ สนใจก็โหลดไปเล่นได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะ ตัวเกมเป็นตัวเกมฟรีด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ